พี่ทำงานที่นี่เหรอ
อืมใช่น้องมายุ่งอะไรด้วยเนี่ย
เปล่าไม่ได้ยุ่งหรอกหนูแค่อยากรู้เออแล้วพี่ไม่ไปทำงานเหรอ
พี่จะทำหรือไม่ทำมันก็เรื่องของพี่ปะน้องเป็นใครเนี่ยนี่พวกแกฟ้องบอสกันใช่ไหมไหนเป็นเพื่อนกันไงทำไมทำแบบนี้อ่ะ
เฮ้ยยังไม่ได้บอก
ใช่เราไม่ได้บอกเลยพวกเราสองคนไม่เคยฟ้องบอสเลยนะน้ำขิง
เอ้าแล้วแกสองคนไม่ได้บอกอะแล้วบอสรู้ได้ไงหรือว่าไอเด็กคนนั้น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพวกเราสองคนมาฝึกงานค่ะ
โอเค ฉันได้รับหนังสือจากมหาวิทยาลัยของพวกเธอแล้ว แล้วพวกเธอชื่ออะไรกันบ้างล่ะ
หนูชื่อน้ำขิงค่ะ
ผมชื่อชิวครับ
หนูชื่อน้ำแข็งค่ะ
ทำงานที่นี่อ่ะก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็แค่มีเรื่องเอกสารแล้วก็เช็คสต็อก ห้องทำงานของพวกเธออ่ะจะอยู่ทางนู้น เดี๋ยวฉันพาไป อ่ะ ห้องเนี้ยเป็นห้องทำงานของพวกเธอ พวกเธอเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
พวกเธอก็แบ่งหน้าที่กันเองแล้วกัน แล้วก็จะนั่งตรงไหนก็คุยกันเองแล้วกัน แล้วก็ถ้าสงสัยอะไรก็ไปหาฉันที่ห้องได้ โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ชิวชิวก็เช็คของไปละกัน ส่วนแข็งอ่ะก็ดูพวกเอกสารไปนะ เดี๋ยวเขาอ่ะจะช่วยพวกแกสองคนเอง
อืมได้
งั้นเดี๋ยวเขาขอนั่งตรงนู้นนะ มันดูนั่งสบายดีอ่ะ
เออได้ดิ
สบาย ฝึกงานที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย แอร์ก็เย็น ไม่เห็นมีอะไรเลยเล่นโทรศัพท์ดีกว่า เออชิวเช็คของตรงนี้เสร็จอะอย่าลืมไปเช็คตรงโกดังข้างหลังด้วยนะ
เออรู้แล้วเดี๋ยวทำอันนี้เสร็จอะเดี๋ยวไปเช็คให้แล้วน้ำขิงอะไม่ทำอะไรเลยเหรอ
ทำดิก็บอกชิวอยู่นี่ไง
เออเออ
ทุกคนมันเที่ยงแล้วอ่ะ เดี๋ยวเขาไปกินข้าวก่อนนะ ไปถามบอสดีกว่าว่าจะเอาอะไรไหม บอสคะขออนุญาตค่ะ
อ้าวมีอะไรเหรอน้ำขิง
พอดีหนูจะออกไปทานข้าวข้างนอกอะค่ะ บอสจะเอาอะไรไหมคะ
ไม่เอาหรอกจ้าอ้าวแล้วน้ำขิงทำงานเสร็จแล้วเหรอ
อ๋อ ยังไม่เสร็จหรอกค่ะ แต่ว่านี่มันพักเที่ยงแล้ว หนูจะออกไปทานข้าวก่อนนะคะ
อืม เอาเลยไม่เป็นไรตามสบายเลยนะ
ค่ะ
เออชิวเสร็จยังอ่ะกินข้าวกันเถอะ
เออเนี่ยเสร็จพอดีเลยไปกัน
อ้าวหนูสองคนจะไปไหนล่ะ
เออกำลังจะไปกินข้าวกันค่ะ
อ้าวนี่มันเที่ยงกว่าแล้วนะยังไม่กินข้าวกันอีกเหรอ
อ๋อพอดีพวกเราอ่ะเพิ่งทำงานเสร็จอะครับ
อ้าวเหรอเอางี้ไหมฉันกำลังจะไปกินข้าวพอดีเลยไปกินกับฉันไหม
เออไม่เป็นไรดีกว่าค่ะเดี๋ยวพวกหนูสองคนไปกินกันเองค่ะ
ใช่ครับ
โอเคตามสบายจ้า
ครับขอบคุณครับ
ชิวบ่ายโมงกว่าแล้วอ่ะน้ำขิงยังไม่กลับมาอีกเหรอ
อืมนั่นดิ
น้ำขิงไปไหนมานี่มันบ่ายโมงกว่าแล้วนะเดี๋ยวบอสรู้บอสก็ว่าหรอก
โอ้ยบอสไม่รู้หรอก ถ้าว่าแกไม่บอกบอสอะ
เออพวกเราอ่ะไม่บอกหรอกแต่น้ำขิงอ่ะต้องทำงานบ้านนะเดี๋ยวบอสรู้เข้าอ่ะมันจะไม่ดี
งั้นพวกแกก็อย่าบอกบอสกันละกัน
อืมไปทำงานไป
เออ
อ่ะ นี่ใบรับรองการฝึกงานของพวกเธอ ฉันขอบใจพวกเธอนะที่มาฝึกงานที่นี่ และฉันหวังว่าพวกเธอมาฝึกงานที่นี่จะได้ประสบการณ์ในการทำงานไม่มากก็น้อยนะ อ่ะ อันนี้ของน้ำแข็ง นี่ของชิว
ครับ
อ่ะ แล้วนี่ของน้ำขิง
เฮ้ยผ่านแล้วว่ะ
เฮ้ยเขาก็ผ่านเหมือนกัน
แล้วทำไมเขาไม่ผ่านอ่ะ บอสคะแล้วทำไมหนูไม่ผ่านอ่ะทั้งๆที่หนูก็มาฝึกงานทุกวัน
น้ำขิงมาทำงานทุกวัน แล้วน้ำขิงได้ทำงานไหม
เออ นี่พวกแกฟ้องบอสกันใช่ไหม ไหนเป็นเพื่อนกันไงทำไมทำแบบนี้อ่ะ
เฮ้ยยังไม่ได้บอก
ใช่เราไม่ได้บอกเลยพวกเราสองคนไม่เคยฟ้องบอสเลยนะน้ำขิง
เอ้า แล้วแกสองคนไม่ได้บอกอะแล้วบอสรู้ได้ไง หรือว่าไอเด็กคนนั้น เซ็งน่าเบื่อออกไปนั่งข้างนอกดีกว่า
พี่ทำงานที่นี่เหรอ
อืม ใช่แล้วน้องมายุ่งอะไรด้วยเนี่ย
เปล่าไม่ได้ยุ่งหรอกหนูแค่อยากรู้เออแล้วพี่ไม่ไปทำงานเหรอ
พี่จะทำหรือไม่ทำมันก็เรื่องของพี่ปะน้องเป็นใครเนี่ย
อ๋อหนูอ่ะเป็นเด็กแถวๆนี้แหละ
น้องจะไปไหนก็ไปไป อะไรเนี่ย เด็กที่ไหนอ่ะ
น้ำขิง ไม่มีใครเขาฟ้องอะไรฉันทั้งนั้นแหละ เธออย่าลืมนะ ที่เนี่ยมันมีกล้องวงจรปิดทุกห้อง ไม่ว่าเธอจะทำอะไรอ่ะ ฉันก็เห็นหมดแหละ ไม่ว่าจะกี่ครั้งที่ฉันดูกล้อง ฉันก็เห็นน้ำขิงอะเอาแต่เล่นโทรศัพท์ ไม่สนใจงาน ไม่คิดจะช่วยเพื่อน คอยสั่งแต่เพื่อนทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ได้ทำอะไร
เออชิวเช็คของตรงนี้เสร็จอะอย่าลืมไปเช็คตรงโกดังข้างหลังด้วยนะ
เออรู้แล้วเดี๋ยวทำอันนี้เสร็จอะเดี๋ยวไปเช็คให้
เวลาที่พักเที่ยงเสร็จก็กลับมาช้า น้ำขิง ฟังนะ การที่เราจะทำงานเนี่ย เราต้องมีความรับผิดชอบ และมีความซื่อสัตย์ในหน้าที่ และส่วนเพื่อนร่วมงานอ่ะ เราก็อย่าไปเอาเปรียบเขา ครั้งเนี่ยที่เราไม่ผ่านการฝึกงานอ่ะ ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะใคร เป็นเพราะว่าตัวเราเอง
แม่ครับ
และเนี่ยเด็กคนเนี้ยเป็นลูกของฉันเอง
เอ้านี่ลูกบอสเหรอคะ บอสคะหนูขอโทษนะคะหนูขอโอกาสใหม่ได้ไหมหนูสัญญาว่าหนูจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นค่ะ
ได้สิ ถ้าเธออะยอมรับและก็รู้จักจะปรับปรุงตัว ฉันอะให้โอกาสเธอได้อยู่แล้ว
หนูขอบคุณบอสมากๆเลยนะคะที่ให้โอกาสหนูครั้งนี้หนูสัญญาว่าหนูจะตั้งใจทำงานค่ะ เขาขอโทษพวกแกด้วยนะที่เข้าใจพวกแกผิดอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกน้ำขิงเราเป็นเพื่อนกัน
ใช่เราเป็นเพื่อนกัน